มาค่ะ ทำง่ายอร่อยง่ายวันนี้เราจะมาทำปลาทับทิมทอดตะไคร้แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆกันค่ะมา ก็จะมีปลาทับทิมนะคะนำมาล้างน้ำขอดเกล็ดทำความสะอาดให้ดีเลยค่ะแล้วก็เลาะเอาแต่เนื้อเนื้อเนาะ พี่ยังก็จะเลาะตัวไม่เลาะตัวนะคะนำมาโรยเกลือเล็กน้อยค่ะแล้วก็แป้งทอดกรอบไม่ต้องเยอะนะคะโรยบางๆค่ะ กระเทียมไทยค่ะนำมาสับนะคะตะไคร้ สี่ถึงห้าต้นค่ะนำมาตำให้แหลกดีนะคะแล้วก็ฉีกเป็นเส้นฝอยๆนะคะ ตั้งกระทะค่ะใส่น้ำมันนำกระเทียมสับลงมาเจียวให้เหลืองกรอบดีเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ตามด้วยตะไคร้ค่ะลงไปทอดให้เหลืองกรอบดีเลยค่ะทอดให้เขาหอมกลิ่นตะไคร้นะคะเสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ น้ำปลาที่เราคลุกแป้งไว้นะคะลงไปทอด ให้เหลืองกรอบดีเลยค่ะอันนี้เนื้อปลาก็จะหอมกลิ่นตะไคร้เนาะที่เราทอดตะไคร้ไปก่อนหน้านี้ค่ะเสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เฮียงทอด ปลาเป็นตัวๆให้เหลืองกรอบเช่นกันค่ะเราได้ปลาที่เหลืองกรอบเสร็จแล้วก็มาจัดจานกันเลยค่ะ ตะไคร้กระเทียมทอดกรอบนะคะวางด้านบนปลานะคะ น้ำจิ้มค่ะพริกเขียวแดงตามชอบค่ะรากผักชีแล้วก็ ผักชีใบเลื่อยนะคะ น้ำปลาเคี่ยวน้ำตาลน้ำมะนาวสดนะคะ นำมารวมกันค่ะปั่นละเอียดดีเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะ ปลาทับทิมทอดตะไคร้พร้อมเสิร์ฟค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆแต่อร่อย ถ้าชอบก็ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ